สวัสดีครับ ช่องบังแจ๊ะนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ดับเพลิงกะรน
ถูกต้อง
ซึ่งเพื่อนๆของเราทำงานกันอยู่ที่นี่
ใช่ฮะ
แน่นอน
ใครอ่ะเพื่อนๆ
เนี่ยหนึ่งในเพื่อนเราคือชื่ออะไรครับ
กายครับผมนายกายรองจอยครับผม
มีช่องงอกเยอะเนี่ย
มีช่องงอกแต่ไม่ได้ทำแล้ว
<laughs>
บอกไปงั้นแหละ
อ๋อ
ซึ่งตอนเรามาถึงภูเก็ตวันแรกเนี่ยเขาพาเราตะลุย คือวันนี้มันทำงานแล้วเราก็มาเยี่ยมเขามาแบบช่วงพักเที่ยงหรือช่วงเขาจะเลิกงานเนี่ย
ใช่
ก็อยากจะเลี้ยงข้าวพวกคุณหนึ่งมื้อซึ่งคอนเซ็ปต์ของเราวันนี้ก็คือผัดไทยเราอยากจะรู้ว่าเจ้าเด็ดเนี่ยที่กะรนเนี่ยอันไหนอร่อยสุดร้านไหนเด็ดสุด
ต้องช่วยกันแนะนำนะ
ใช่
ถ้าเป็นกายผัดไทยร้านไหนคุณแนะนำร้านไหน
ร้านป้าแหม่ม
ป้าแหม่มชื่อร้านว่า
ผมก็จำชื่อร้านไม่ได้แล้วเรียกติดปากกันร้านป้าแหม่ม
ร้านป้าแหม่มร้านป้าแหม่มนะ
ถามอีกทีดิ
ลองถามอีกทีดิลองถามอีกทีทีถ้าคิดถึงผัดไทยแถวเนี้ยมึงคิดถึงผัดไทยร้านไหน
ผัดไทยป้าแหม่มครับ
ผัดไทยป้าแหม่มเหรอเฮ้ยสองคนแล้วนะเหมือนกันสองคนแล้วนะ
มีใครอีกไหม
มีใครไหมเดี๋ยวลองไปถาม
เพื่อนเดี๋ยวเขาว่าเตรียมกันนี่
เอ้ามันเดินเพิ่งเดินมาเอาเวลาไหนไปเตรียมไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยมาหาเพื่อน
มันมึน
มันไม่ค่อยมาเพื่อนมันเลียวจริงๆนะเดี๋ยวไม่รู้
ไอ้ตัวมึนไอ้ตัวนี้
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปถามข้างในไหมเข้าไปถามข้างในดีกว่าว่าใครอยากกินอะไร
แล้ววันนี้ก่อนถึงเนี่ยเราก็ได้แวะที่บิ๊กซีแล้วก็ซื้อขนมน้ำเนื้อนมเนี่ยมาฝากที่ดับเพลิงเขาเผชิญความร้อนเยอะไงช่วงนี้
ใช่ไหมไฟเฟยแดด
ใช่ช่วงนี้แดดร้อนนั่งอบอู้เลย
เอาไปให้ตรงไหนกายไว้ไหนไว้ไหนพวกนี้นี่ไปดิพี่ไปดิ
หัวหน้าอยู่ข้างหน้า
โอ้เชิญเลยครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราลองถามไหม
ใช่ถาม
ว่าผัดไทยปกติถ้านึกถึงผัดไทยนึกถึงร้านไหนกันครับผม
เจ๊แหม่มเลยครับเจ๊แหม่ม
เจ๊แหม่ม
ที่เป็นคนตอบเจ๊แหม่ม
เจ๊แหม่มหมดเลยนะเราไปไหมเราลองไหมไปเจ๊แหม่มไปซื้อผัดไทยเจ๊แหม่มมาให้เขากัน
ได้
ว่ารสชาติแล้วเรามานั่งรีวิวตรงนี้เลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ได้
โอเคไหม
ได้ไปเยี่ยม
ไปตรงนี้เดี๋ยวคุณอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดินไกลคุณกระโดดไป
โอเค
1 2 3ไป
วินไป
อันนี้เปิดมานานนะครับตรงเนี้ย
25 ปี
25 ปี
ลอรี่พาเน็ตลงหนังสือเอาร้านผมไปลงหนังสือเขาเมื่อ10 ปีมานะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นต่างชาติหรือเปล่าที่นี่
ผมขายหมดคนไทยฝรั่งคือราคาเดียวกันเหมือนกันอิ่มเหมือนกันหมดมาปรับหลังโควิดที่ว่าของมันขึ้นปรับ5 บาท 10 บาทไม่ได้ปรับแรงเท่านั้นเอง
แต่รสชาติอร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมากเหมือนเดิมอิ่มเหมือนเดิมถ้าไม่หิวจริงไม่ต้องทำพิเศษธรรมดาพอ
A few moments later.
ไหนรีบไงนั่งรออะไรกันนะ
นั่งรอผัดไทยไปให้พวกดับเพลิงเขาไง
อ๋อที่เขาอยากกินไงเราไปถามมาแล้วตะกี้ใครอยากกินอะไร
ใช่เขาบอกว่าเจ้าเนี่ยเด็ดเขาคือเขาพูดเหมือนกันเลยนะ
รอนานมาก
ดูดิคนเยอะตลอดเลยนะคนเยอะตลอดนะร้านเนี้ย
คุณอ่านป้ายยัง
ข้าวเปล่าฟรีค่ะ
ไม่ใช่
ไม่เติมได้ค่ะ
กรุณารอค่ะคิวไม่ใช่ของท่านห้ามรีบ
เขาทำให้ตามคิวไงไม่มีการมารัดคิว VIP ไม่มีนะทุกคนต้องตามคิวแต่ตะกี้พี่เขาบอกอยู่ป้ายอาจจะดูโหดร้ายสักหน่อยแต่พ่อค้าใจดี
ใจดี
เจ้าของร้านใจดี ขอบคุณมากครับขอบคุณครับได้ครับอ่ะเนี่ยดูดิใจดีไหมล่ะ เอาชาให้ชิมรอเลยอ่ะ
เอาชาไม่กิน ระหว่างรอแต่ไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่ทุกคนมารอแล้วเอาแล้วชาผมนะ
ลองดิพี่บังลองชิมดิเป็นไงน้องเทียน
สตาร์อยู่นะ
โอ้สตาร์นะ
ใช่
ดีเหรอ
อร่อย
ดีดี เดี๋ยวใกล้ได้แล้วเดี๋ยวได้ปุ๊บเดี๋ยวเราพาไปให้พวก
เขารู้ว่าเนี่ยว่าเรามากันเราไม่ได้มากันแค่เนี้ย ไปตามมานั่งให้หมดดิ
โอ้นั่ง สักพักเรียบร้อยเต็มโต๊ะเดี๋ยวได้ของแล้วรีบไปเลย
ใช่เดี๋ยวเราตรงนั้นหิวแล้ว นักผจญเพลิงของเราหิวแล้ว
ต้มมัดอร่อยนะเหมาเลยไหม
มัดเท่าไหร่ครับ
ไหนอ่ะนี่5 มัด 70นี่70 บาทนี่ไปเลยป้าแถมเลย70 บาทไปชิมดูเดี๋ยวพวกหลังมาหาไม่มีเสียใจมากินของอร่อยทำเองของที่ร้าน
อ๋อทำเองด้วยเหรอเขาทำมา
หมดแล้ว มานะผ่านมาแวะไปนะคะไปทุกวันอาทิตย์
ครับ
มาเที่ยวเลย
มาเที่ยวครับมาจากกรุงเทพครับผม
วินไป นี่ไงครับเราได้มาแล้วผัดไทยเจ๊แหม่มที่เขาแบบพี่ๆนักดับเพลิงเนี่ยเขาเสียงเดียวเลย
แนะนำมาใครๆก็พูด
แล้วเราไปรีวิวด้วยนะไปนั่งกินไปรีวิวไปดูว่าเป็นยังไง
อันนั้นข้าวอันนี้ผัดไทย
ข้าวครับ ร้านน้ำมัน
เอาเหรอมีไก่ด้วยนะไก่เขาบอกอร่อยไก่ซอสอ่ะ
เดี๋ยวเรานั่งแกะนั่งหาจุดนั่งรีวิวไหมนี่ไงเรานั่งรีวิวกับไอทีใช่อันนี้เราให้พี่ๆเขาแล้วเดี๋ยวเรานั่งรีวิวกันอีก 3-4 คน อ่ะ
ผัดไทยใครเนี่ยป้าแหม่มป้าแหม่มหนึ่งห่อมาดูกันว่าปริมาณหนึ่งห่อของป้าแหม่มเนี่ยคือเท่าไหร่จัดไปวิน
โอ้โห
หนึ่งห่อของป้าแหม่มนะครับ
โคตรเยอะเลย
กินได้สองคนอ่ะ
อันนี้ธรรมดานะเราไม่ได้สั่งพิเศษนะ
ไม่
นอกจากผัดไทยแล้วเขามีข้าวด้วยนะข้าวที่แบบข้าวเด็ดของเขาอ่ะที่กายแนะนำข้าวอะไรนะ
ข้าวไก่ซอส
ข้าวไก่ซอสจะกายจัดดิกายลองเปิดดูสิ ร้านขวัญใจนักผจญเพลิงกาลน
โอ้โหยังเยอะ
สี่คนก็อิ่มอ่ะ
ใช่เนี่ยสองอย่างเนี่ยสี่คนกินได้สบายเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยเรารีวิวเรากินแค่ห่อเดียวเนี่ยที่เหลือเราแจกพี่ๆเขาหมดเลย
ใช่
เพราะเรากินแค่นี้เราก็น่าจะอิ่มอ่ะดูดิเอาลองดูไหม
มา ว้าวเลย
จริงเหรอ
เส้นเขานิ่มเลยอ่ะนี่ขนาดเราขับมาสักพักแล้วเนี่ยเยอะอร่อยแล้วก็รสชาติมันไม่ได้เข้มข้นจนเลี่ยนเลย มันกำลังดีอ่ะ
แบบกินได้เรื่อยๆไงเพราะถ้าเลี่ยนแล้วมันให้เยอะอย่างเงี้ยมันก็จะกินไม่หมดใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แต่พอรสชาติอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้เรากินหมดได้
คนเดียวไม่หมดจริงๆนะ
มันเยอะใช่ไหม
คนปกติเลยอ่ะที่ดูคุณดูข้าวกายข้าวเป็นไงบ้าง
ลอง
ตอนแรกที่คิดอะ
มันไม่ธรรมดา
คิดแบบแรกนะตอนที่เห็นอะนึกว่าจะเป็นเหมือนแบบไก่เทริยากิ
เออ
หรือไม่ก็เหมือนซอสข้าวมันไก่
รสไทยๆเลยเนี่ย
แล้วเป็นไงรสชาติเหมือนอะไร
ผมว่าทำไมฝรั่งชอบไก่น้ำจิ้มแจ่ว
มันมีความเปรี้ยวเผ็ดเหรอ
ใช่
คล้ายๆอย่างนั้น
เค็มๆเปรี้ยวๆเผ็ด
อร่อยจริงหยุดปากไม่ได้เลยนะ
ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นร้านอร่อยของกะรนนี่ไม่ผิดจริงๆนะ
ๆใช่
ใช่ไหมร้านผัดไทยที่เขาบอกอร่อย
เดี๋ยวทีไปไหนเนี่ย
มันเรียกออก
เรียกเหรอ
อ๋อนี่คือการเรียกเหรอ
นี่คือการเรียกอย่างนี้เลย เวลาเรียกเพื่อนแบบว่าเหตุเกิดอะไรแบบปึ๊บ
ไม่มันจะมีกลิ่น
อ๋อ
สัญญาณเขาจะกดกลิ่งนะ
แต่ผมว่าเสียงกายไม่ต้องเช็คกิ่งเลยนะ
เหลือเวลาอยู่ข้างบนแต่ว่าของผัดผมก็ไม่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบน standby รอข้างล่าง
มันมีหลายผัดเหรอ
มันมีสองผัด
อ๋อแล้วที่นี่ทำงานกันเป็นยังไงแบบเขากะมีกะเช้ากะดึกคือมัน24 ชั่วโมงไหมที่เนี่ย
กะดึกกะละ 12 ชั่วโมง
ดับเพลิงที่ทำอะไรบ้างนะ
ในวันวันหนึ่งอะนะถ้าเกิดว่างานหลักของเราจริงๆ ก็คือดับเพลิงนั่นแหละก็ดับไฟนี่แหละไฟไหม้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ไหนเราก็ไปใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าว่างเว้นจากการที่ว่ามันไม่มีไฟไหม้ไม่มีเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเราก็รองานที่ว่าเขาจะมอบหมายมา มันจะมีได้รับมอบหมายมาอย่างแบบไปล้างพื้นถนนเนี้ยคือเราก็ไป
ทำทุกอย่างตามที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
เขาร้องของมาทางไหน
โทรศัพท์เขาจะโทรมาไม่ก็เขียนคำร้อง
เขียน
ใช่เขียนคำร้องที่สำนักงานเทศบาลไง
อ๋อเขียนคำร้องปุ๊บแล้วก็เขาจะส่งมาให้ดับเพลิงนานไหมเขาจะส่งมาถึง
ไม่ก็คือเขียนคำร้องเสร็จปุ๊บเขาจะประสานมาเลย ว่าชาวบ้านเนี้ยเขาขอให้ไปช่วยนี้หน่อยไปทำอันนี้หน่อยทำนี้หน่อย
เหนื่อยไหมคุณเหนื่อยไหมทำงานมา
เหนื่อยไหมเหรอมันก็มีบ้างที่
มันก็ต้องเหนื่อยทุกงานเลยจริงๆมันเหนื่อยทุกงานผมเห็นคุณเคยไปจับงูจับอันนั้นคืออะไรฮะ
เขาร้องขอให้ช่วยไง
ร้องทันเหรออ๋อนึกว่างูเข้าบ้านมัวเขียนอยู่
โทรมาเลยโทรเข้าสายตรงเลย
บางคนเขาเข้าใจผิดไงว่าทำดับเพลิงอ่ะมันมีงานอะไรให้ทำบ้างไฟก็ไม่ได้ไหม้บ่อยอาจจะไหม้แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าถี่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาทำแบบคล้ายๆกู้ภัยเลยไหมก็คือนอกจากดับเพลิงแล้วคุณยังทำงานกู้ภัย
อุบัติเหตุด้วยใช่ไหม
อุบัติเหตุ
คุณเป็นหมอนี่ก่อน
ใช่ผมได้ยินกายบอกว่าอะไรนะ
ดึงตัวไปช่วย
อ๋อ
ดึงตัวไปช่วยในแพทย์ฉุกเฉินเฉยๆนะ
แต่ก็แบบ
แพทย์ฉุกเฉินอยู่ข้างหลัง
แผลถลอกอะไรนิดหน่อยๆโอเค
อ๋อมีขาดก็มี
ขาดอะไรนะ
เป็นแบบขาดก็มีไอทีก็เคยเจอมาแล้วนิ้วขาด
นิ้วขาดเราก็ต้องไปช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องไปช่วยห้ามเลือดก่อนอะไรอย่างเงี้ยพวกห้ามเลือดแล้วไปหานิ้วมา
หานิ้วมาต่อพันก็เทป
ถุง
มัดถุง
ไปที่โรงพยาบาลไง
ถ้าไม่เจอตัวนิ้วอ่ะมันจะเอาไปประสานไม่ได้ไงเดี๋ยวเซลล์มันตายใช่ต้องเอาไปแบบนั้นเลยใส่ถุงซิปไปโอ้คุณก็ทำเยอะนี่
ว่าแต่เนี่ยทีมันมาแล้วมันยังไม่ได้ลองชิมเลย
ปกติคุณกินบ่อยไหมเนี่ย
คุณบอกว่าไทยกะโลนะคุณลองดิใช่ไม่ใช่เหมือนที่คุณนี่ไหม
ใช่
นี่รสชาติที่คุณเคย
แล้วไก่หมักซอยกูกินบ่อยไหม
อร่อยอร่อยแต่ว่า ผมไม่ค่อยกินไก่เท่าไหร่ช่วงนี้
เป็นเกา ตั้งแต่คุณมาทำงานดับเพลิงเนี่ยเคสไหนที่แบบคุณรู้สึกว่าเคสเนี้ยแม่งสุดจริงตั้งแต่เจอมานะ
ล่าสุดนี่เลยที่กะตะธานีไฟมันไหม้แบบลามทุกๆชั้นอ่ะนั่นแหละแล้วมันไฟมันไหม้รุนแรงแล้วควันมันเยอะทำให้มองไม่เห็นก็คือเพื่อนของผมคนนึงอ่ะเขาทำเต็มที่นะแต่ว่าเขาน็อกควัน เนี่ยคนนี้ไง
คุณพูดถึงคนนี้แล้วแทนที่คุณจะให้เขาเล่าคุณเล่าของเขาซะแล้ว
ไม่ก็ตอนนั้นเราอยู่พยาบาลไง
แล้วคุณทำอะไรตอนนั้น
พยาบาลครับ
ช็อตนั้นคือเอาจริงๆเราเข้าผิดทางปกติมันต้องเข้าทางหน้าแต่ว่าอันนี้เราไปเข้าขึ้นระเบียงเสร็จทีเนี้ยพอจังหวะขึ้นไปข้างบนแล้วควันมันตีออกมาข้างนอกด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ระบายออกไปข้างด้านในประตูมันไม่ได้เปิดมันไม่ได้ถูกเปิดออกควันมันก็ออกได้ทางเดียวพอเวลาฉีดน้ำอัดเข้าไปปุ๊บควันมันก็ดันออกมาดันออกมาดันออกมาก็ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าเพิ่งไปบริจาคเลือดมาด้วยวันอาทิตย์มันเป็นวันหยุดไงพอวันอาทิตย์วันหยุดปุ๊บพอตกมาวันจันทร์ปุ๊บช่วงเช้าพอดีเลยเกิดเหตุกำลังหน้ามืดๆอยู่
แจ็คพอตเลย
แจ็คพอตเลยก็วิ่งไปใส่ชุดปุ๊บขึ้นไปพอไปถึงปุ๊บไหม้หนักเหมือนกันนะพอไปถึงรถพยาบาลไอ้นี่ก็ยังนั่งแบบฮะไอ้กายเป็นไร ขึ้นรถก่อน
ก็เนี่ยนั่งแอคท่านี้เลยนั่งแอคท่านี้
พามันขึ้นรถก่อนพามันขึ้นรถก่อนปังงาบอยู่บนรถละ
อ๋อ
เขาก็เปิดไอ้สายออกซิเจนให้
ใครเปิดให้
ชื่อออฟอีกคนนึง
อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่เหรอไอ้ตัวนี้
คนใส่
อ๋อมึงเป็นคนใส่ให้อ๋อเราเป็น
คนปรับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกที่มันได้ admit นะ
คุณไหนลองนี้แบบสมมติว่าผมอยู่บ้านเนี้ยผมนอนอยู่บนที่นอนใช่ไหมแล้วฟูกในห้องผมอยู่ๆไฟติดไฟไหม้ขึ้นมา
ถ้ามึงไม่รู้สึกตัว
ไม่ไฟติดแล้วผมเห็นแล้วไงผมเห็นแล้ววิธีแก้เบื้องต้นคือยังไงเอาน้ำราดเลยได้ไหม
ก็ต้องดูว่ามันเกิดจากอะไรว่ามันไฟฟ้าลัดวงจร
อ่ะงั้นทำไงวิ่งไปปิดคัทเอาท์ก่อน
เอาสายดับเพลิงเข้าไปเลยแล้วก็ไปฉีดเลย
เอาเหรอคุณฉีดเอาในสมมติว่าพูดในกรณีคนอยู่บ้านเฉยๆไงพูดให้ความรู้กับคนทางบ้านที่แบบว่าเกิดไฟไหม้ผ้าหรืออะไรในห้องนอนอ่ะเพราะผมว่าห้องนอนอ่ะเป็นโซนที่ติดไฟง่ายสุด
ไม่ผ้าไม่ห้องนอนอ่ะคนเราเขาใช้ถังดับเพลิงอ่ะใช้ถังดับเพลิงอ่ะเพราะว่าถังพวกนั้นมันใช้ดับได้อยู่แล้ว
แต่ปกติไม่ทุกบ้านนะที่มีดับมันใช้น้ำได้ไหม
แนะนำเป็นถังดับเพลิงถ้ามีติดบ้านไว้ก็ดีเพราะถังมันไม่กี่บาทเอง
ก็จะแนะนำว่าถังดับเพลิงอะไรที่มันแบบมีสมควรมีอ่ะก็มีสมควรมีติดบ้านไว้
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีไอกระป๋องดับเพลิงที่แบบฉีด
แบบ
เล็กๆ
แบบพกพาไอ้พวกนั้นพกพาเอาติดรถไว้ก็ได้นะเพราะว่าบางทีรถไฟไหม้ก็มี
โอเคฮะเกิดเหตุฉุกเฉินรถดับเพลิงเบอร์ต้องโทรเบอร์อะไร
1669
1669แล้วถ้า1113อ่ะ
ปักไหม
ปักอะไรล่ะบัก ปักได้มานุ่นลักกี้ของน้องเทียนนุ่นปัก
สรุปคลิปนี้ก็คือเรามาหาเพื่อนที่สถานีดับเพลิงการุณซึ่งนั่นแหละมาเยี่ยมพวกเขาแล้วก็ให้เขาแนะนำเจ้าอร่อยจะเป็นผัดไทยเจ้าอร่อยเพราะบางทีเขาไม่มีเวลาไงเขาไม่มีเวลาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน่าจะสั่งเพราะว่าเขาต้อง standby ใช่แล้วก็เนี่ยเขาก็ได้กินของที่เขาอยากกินแล้ว
แล้วเราก็ได้มานั่งรีวิว
ได้นั่งคุยแล้วได้ความรู้ไม่มากก็น้อย
ได้ประสบการณ์อ่ะ
ใช่ไม่น้อยก็มากสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสถานีดับเพลิงการุณที่ให้แบบว่าให้เรามาถ่ายได้แล้วก็ ให้เรามาเยี่ยมเพื่อน เราไม่ได้มาเยี่ยมในเวลางานนะก็คือเขาพักพอดีเขาพักแล้วก็แบบมานั่งคุยนั่งอะไรมานั่ง enjoy กับเพื่อน
ใช่แล้วเขาก็ standby อยู่ตอนเนี้ย
ใช่
คือถ้าเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ปุบปับวิ่งก็เหลือพี่นั่งคนเดียว
สมมติหวอดังปุ๊บเนี่ยเขาทิ้งเลยนะ
เออ
เขาถีบปุ๊บโดดขึ้นถ้าชอบแนวเนี้ยพูดคุยอะไรเงี้ยมันคือหาประสบการณ์ใหม่ๆอาชีพใหม่ๆก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าดีไม่ดีหรือมันดูพูดเยอะไปอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้ติชมบอกกันก็ได้
ใครพูดเยอะคลิปเนี้ยแต่คนก็บอกพี่บังไม่ค่อยพูดเลยนุ่นวินโดนด่าอ่ะวินแย่งพี่บังพูดผมโดนด่าอ่ะ
ใครชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบังแจ๊ะด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องของเพื่อนเราอีก 2 ช่อง เอ้ย 4 ช่องมีช่องอะไรบ้างนะ
nrlife
nrlife
I am Getter
แล้วก็ช่อง
Win is okay ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ไปนะพี่เนาะ
ความในคลิปเราก็ไปแล้วยิ้มแล้วผัดไทยกันนะสี่คนนะชายฉกรรจ์นะ ชายฉกรรจ์ไม่หมดนะร้านอะไรนะป้าแหม่ม
ป้าแหม่มป้าแหม่ม
ป้าแหม่มผัดไทยกะรน
นะลองดู
ไปละ